พี่เกดขาเวลาสวดแผ่เมตตาแล้วขนแขนขนหัวเนี่ยลุกไปหมดเลย ต้องทำยังไงคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ อาการขนลุกตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสัมผัสได้ว่ามีภูมินะคะ มาเอาบุญกับตัวเรา หลายๆคนก็จะสงสัยว่าทำไมขนแขนมันถึงลุก ขนหัวมันถึงลุก ไม่สัมผัสบทสวดได้ก็สัมผัสคลื่นพลังงานครูบาอาจารย์ หรืออาสัมผัสเหล่าภพภูมิเทวดาแถวๆนั้นนะคะ ที่เขาบอกเราเป็นไกลๆว่านี่เรามารับบุญได้นะ เธอรู้สึกสะท้านเบาๆใช่ไหมนะคะ ก็คือมีแสงบุญเกิดขึ้นกับตัวเรา จนทำให้มีภพภูมิเทวดานะคะ สามารถมาเอาบุญได้ ดังนั้นตอนที่หนูขนแขนลุกเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะมีสภาวะ เฮ้ย มันจะแบบเอ๊ะเอ๊ะ มันจะตกใจ ไอ้สภาวะความรู้สึกช่วงเอ๊ะเอ๊ะตรงนั้นเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการตัดคลื่นบุญ ดังนั้นเทคนิคเนาะ เวลาพี่เกดแบบขนลุกขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่พี่เกดจะทำเนี่ยค่ะ พี่เกดก็จะหลับตานะคะ หรือไม่ก็สมมติหลับตาอยู่แล้วขนมันลุกก็จะลืมตาขึ้นมาแล้วมองภาพหลวงปู่ดูค่ะ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ ก็มองภาพหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่คะเมตตานะคะ จัดการให้หน่อย ครอบวิมานปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณภพภูมิใดก็ตามที่ต้องการบารมีบุญนี้นะคะ เพื่อไปสร้างกำลังของตัวเองก็มาเอาได้ตลอดเลย ในอนาคตถ้ามีกำลังแล้วก็กลับมาเกื้อกูลกันด้วย แล้วก็ถ้าในปัจจุบันนี้มีหมู่ญาติที่มีกำลังก็รีบไปเรียกให้กลับมาสนับสนุนให้กิจการของเราเนี่ยค้าขายดีมีเงินมีทองมาสนับสนุนให้เกิดความราบรื่นคล่องตัวด้วยนะคะ Thank you ค่ะ แอบเห็นอะไรไหมคะ คราวนี้จากการที่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องแผ่ยังไง พี่เกดแผ่เป็นคำอธิษฐานโดยการนึกถึงหลวงปู่เป็นประธานเป็นที่ตั้งปุ๊บ คราวนี้สมองมันจะวนเวียนอยู่กับคำนึกอธิษฐานแทนที่จะแบบตกใจและเอ๊ะเอ๊ะกับอาการขนลุก มันก็แบบเหมือนกับว่าขนลุกแล้วเรารู้ละว่าเราต้องทำอะไร เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ต้องให้รู้ว่าเราต้องทำอะไร มีอาการน้ำตาไหลปิติ ต้องทำยังไง ต้องแผ่ค่ะ นึกถึงบารมีของหลวงปู่ โอ้ แสดงว่าเราสัมผัสคลื่นบทสวดคลื่นบารมีบุญของครูบาอาจารย์ได้ แสดงว่าณตอนนั้นเรามีแสงบุญมหาศาลมากเลย อาการที่สะท้อนว่าเรามีแสงบุญมหาศาลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปแบบนี้ค่ะ ขนแขนลุกนะคะ เพราะว่ามันต้องมีแสงบุญนะคะ อาการขนลุกถึงจะเกิด เพราะว่าเวลาเราขนลุกเนี่ยเป็นเป็นเพราะหลวงตาเคยเล่าให้ฟังว่าประมาณว่าภูมิแถวนั้น อ่า เขามาเหมือนกับว่าเขามาใกล้ เขามาอยู่ใกล้ๆ เพราะฉะนั้นมันสัมผัสคลื่นเขาได้ ก็เหมือนกับว่ามีคนมาอยู่ใกล้ๆเรา เราก็เลยแบบ เออ รู้สึกได้ว่ามีคนมาอยู่ใกล้ๆ แต่ถูกสะท้อนออกมาเป็นขนลุกบ้าง น้ำตาไหลบ้าง หาวบ้างนะคะ ปิตินะคะ หรือบางคนก็เห็นเป็นภาพอะไรแล้วแต่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับตัวพี่เกดนะคะจะแปลว่าเรามีแสงบุญที่เกิดจากการที่ใจเราเนี่ยค่ะวนเวียนอยู่กับหลวงปู่ดูหลวงตาม้าอยู่กับบทสวดจักรพรรดิได้อย่างมีประสิทธิภาพก็เลยทำให้แสงบุญเนี่ยเจิดจ้าเจิดจรัสอยู่แถวๆนี้ก็เลยมีภูมิเทวดาหรือใครก็ต้องการก็ตามที่ต้องการแสงบุญมาได้ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำยังไงอันนี้พี่เกดชื่นชมคำถามมากเลยนะส่วนใหญ่คนจะถามพี่เกดว่าแปลว่าอะไรแต่คนเนี้ยน้องถามพี่เกดมาว่าต้องทำยังไงอันเนี้ยคือคนที่ฉลาดในการบันทึกบุญมากๆเลยต้องทำยังไงก็คือนึกถึงหลวงปู่รวมบารมีผ่านรูปนามเราแล้วก็แผ่ออกไปให้เขาค่ะดังนั้นก็ใช้คำพูดแบบข้างต้นที่เกดให้ไอเดียเลยนะคะก็คือขอบารมีหลวงปู่ผ่านรูปนามเราแล้วก็แผ่ไปให้เขาเสร็จแล้วก็บอกเขาว่าถ้ามีกำลังแล้วก็กลับมาเกื้อกูลกันด้วยนะคือแบบได้พลังบุญจาก เราไปแล้วอ่ะก็เหมือนกับได้ขนมจากเราไปแล้วอนาคตกลับมาเสกปิ๊งปิ๊งให้กันหน่อยนะหรือถ้าตอนนี้มีญาติหมู่ญาติที่มีกำลังนะมีเงินมีทองก็ไปเรียกมาซื้อของเราหน่อยมาสนับสนุนนะคะสมมติเราจะขายที่ขายทางอะไรก็ไปตามคนที่เขาข้องเกี่ยวเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเคยเกื้อกูลกันมาให้กลับมาสนับสนุนกันในตอนนี้เลยก็อธิษฐานไปได้ตามนี้เลยหวังว่าจะได้ไอเดียนะคะทุกๆอาการคือสิ่งที่สะท้อนว่าเรามีแสงบุญแสงบุญเกิดจากจิตเรานะคะเชื่อมติดอยู่กับคลื่นบทสวดและคลื่นบารมีของหลวงปู่หลวงตาดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือหลวงปู่เจ้าคะจัดการให้หน่อยค่ะครอบวิมานปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณแบบอัตโนมัติเลยนะคะ Thank you ค่ะนะก็หวังว่าจะได้ไอเดียนะสาธุค่ะ